การนวดเพื่อสุขภาพขั้นตอนที่หนึ่ง ท่านอนหงาย ผู้รับการนวดนอนหงายเหยียดขาตรงนะวางแขนแนบลำตัวทั้งสองข้างปล่อยตัวตามสบาย ผู้นวด โอเคได้เลย ผู้นวดนั่งคุกเข่าอยู่ปลายเท้าของผู้รับการนวดตรงขาข้างที่จะนวด ตำแหน่งนวด บริเวณหลังเท้า แนวนวดอยู่บนเอ็นควบคุมนิ้วเท้าตลอดทั้งห้านิ้ว การวางมือ อันนี้ต้องเข้ามาเลย การวางมือ การกดนวด ออกแรงกดลักษณะกดปล่อยจุดละสิบวินาที ทำซ้ำ สองถึงสามรอบ ทุกๆแนว กดจุดละสิบวินาที ทำซ้ำ แนวละสองถึงสามรอบ ครับ ปล่อยเสร็จแล้วให้ใช้นิ้วหัวแม่มือ กดเขี่ยเอ็นหลังเท้า หนึ่งถึงสองรอบ ทุกๆแนว กดเขี่ยแล้วให้ทำซ้ำด้วยการกดคลึง ตลอดทั้งแนว